พี่น้องครับ วันนี้ผมเต่านินจานะฮะมีเรื่องมีราวที่จะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของส่วย นะครับที่มันเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นส่วยรถบรรทุกส่วยต่างๆที่มันเกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้นะครับ จนในที่สุดเรื่องนี้มันก็แดงขึ้นมา ถึงขนาดมีกำนันคนดังนะที่จังหวัดนครปฐม นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการวิ่งรถนะบรรทุกเกิน แล้วก็จะมีการจ่ายส่วย นะฮะแล้วก็มีเรื่องของการโยกย้าย ในที่สุดก็ ขยิบหูขยิบตาสังหารนายตำรวจมือดี ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติไปหนึ่งนาย น่าเสียดายครับกับเรื่องและก็เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น พี่น้องครับ ผมอยากจะเรียนอย่างนี้นะครับว่า ในปัจจุบันเนี่ย ประชาชนแทบจะพึ่งใครไม่ได้เลยนะครับ ต้องบอกกันตรงๆอย่างนี้นะฮะ ว่าปัจจุบันเนี่ย ประชาชนแทบจะพึ่งหน่วยงานใดไม่ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นกรมการปกครองไม่ว่าจะเป็นตำรวจนะโดยเฉพาะตำรวจ นะฮะ และก็หน่วยงานต่างๆเราสังเกตนะจากการที่เราเองได้รับเรื่องราวร้องทุกข์ร้องเรียนจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนรากหญ้า พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนชาติพันธุ์ ที่เขาไม่มีทางไปที่เขาไม่มีทางออก และเขาไม่สามารถพูดได้ ร้องเรียนกับเรามาเยอะแยะมากมาย เราก็พยายามนำเรื่องต่างๆนำเสนอไม่ว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีอายุของท่านประยุทธ์จันทร์โอชา สำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ กระทรวงมหาดไทย นะแล้วก็หน่วยงานต่างๆแม้แต่การถวายฎีกาครับ ก็ยังไม่ได้รับการตอบสนอง ดังนั้นมันจึงทำให้เจ้าหน้าที่รัฐโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่ถือกฎหมายอยู่ในมือก็คือตำรวจ นะครับเหิมเกริม อยากจะทำอะไรก็ได้ภายใต้ฟ้า ประเทศไทยนี้อยู่ในมือของตำรวจ นี่แหละครับนี่คือปัญหาของชาตินี่คือปัญหาของประชาชนนี่คือปัญหาของรัฐบาลหรือนักการเมืองที่มาจากกลุ่มนายทุนนะมาจาก ผู้ที่ต้องการจะล้มล้างอะไรต่อมีอะไรเนี่ยมันจึงได้ใจ และนี่คือปัญหาที่มันเกิดขึ้นจาก 3-4 จังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วไม่มีความสงบเท่าทุกวันนี้เพราะเขาลุกขึ้นมาต่อสู้กับอำนาจรัฐเถื่อน ที่อยู่ในกำมือของตำรวจ บางกลุ่มบางพวกบางกลุ่มบางคน ภาคเหนือก็เช่นเดียวกัน ก็มีตำรวจกลุ่มหนึ่งเลยครับ ออกเก็บส่วย นะ พ่อแม่พี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ ขนาดกลุ่มชาติพันธุ์กลุ่มหนึ่งเนี่ยเขาอยู่ในระหว่างที่กำลังเดินงานเรียกร้องไม่ใช่เรียกร้องนะฮะอยู่ในระหว่างการตรวจสอบทั้งหมดแล้วรอทำบัตรหัวศูนย์หรือบัตร089หรือบัตรหัว6บัตรพื้นที่สูงเนี่ยนะครับ เขามีเอกสารหลักฐานให้ถือว่ามีคำสั่งยกเลิกบัตรแรงงานจากกระทรวงแรงงานนะมีหนังสือตอบรับจากจังหวัดอะไรต่อมีอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ ตำรวจก็ยังบุกเข้าไปเพื่อที่จะข่มขู่รีดไถ จับไปแล้วเอาไปไว้หลังโรงพัก นะแล้วก็ไม่ตั้งข้อหา เพื่อที่จะให้เขาเอาเงินมาจ่าย และเมื่อหลายคนจ่ายก็มีการปล่อย แต่แรงงานเถื่อนจริงๆเนี่ยนะครับ ที่เข้ามาจากพม่า และเป็นแรงงานที่ลักลอบหลบหนีกฎหมายเข้ามาเนี่ยนะครับ ลักลอบเข้ามาในประเทศไทย คนเหล่านี้กลับไม่โดน ข่มขู่เพราะอะไรฮะมีการจ่ายสวยมีการเรียกเก็บสวยอันนี้ต้องยอมรับความเป็นจริงครับ จากภาพที่ผมจะนำมาเสนอเนี่ยเพิ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่ออาทิตย์กว่าๆนี้เองครับ ที่จังหวัดเชียงใหม่ มีการไปบุกจับกลุ่มพี่น้องชาติพันธุ์ นะเพื่อหวังจะรีดสวยก่อนหน้านี้ก็มีการจับ แล้วก็รีดไปแล้วหลายพันบาท นะ นี่คือเส้นทางทำมาหากินของเจ้าหน้าที่รัฐ นี่คือสิ่งที่รัฐบาลจะต้องลงมาดูแลแก้ไขปัญหาและนี่คือบ่อเกิดของการที่ เป็นช่องโหว่ช่องว่างให้คนกลุ่มหนึ่งเข้ามาปลุกระดม นะเมื่อปลุกระดม นะมาล้างสมองเขาก็เฮตาม ว่าต้องการแยกอาณาจักรบ้างต้องการล้มล้างสถาบันบ้างเพราะเขาทนทุกข์ทรมานกับการที่ถูกเก็บสวยตรงนี้ไม่ได้นะครับ นี่คือปัญหาชาติ นี่คือปัญหาของประเทศ ไม่ใช่ปัญหาเฉพาะตัวของใครของมัน ดังนั้นผมถึงบอกว่าณเวลานี้เนี่ยมองไปทางไหนมืดแปดด้าน แต่ถ้ามองไปในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ <coughs> มีแสงสว่าง ดุจแสงเทียนเล่มน้อยๆเล่มหนึ่ง ที่เป็นความหวังของพ่อแม่พี่น้องประชาชน นั่นก็คือพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานหรือบิ๊กโจ๊ก นอกนั้นมองไม่เห็นครับ ทำไมไม่ให้บิ๊กโจ๊กขึ้นเป็นผบ.ตร.ล่ะครับ ผมคาดว่าน่าจะมีการกวาดล้างได้เรียบทั้งประเทศ เพราะท่านทำงานอย่างตรงไปตรงมาท่านทำงานด้วยฝีมือไม่ใช่ทำงานด้วยลิ้นไปเลียแข้งเลียขาใคร แต่ก็ยังไม่ได้ รับการสนับสนุนเพราะ บางสิ่งบางอย่างมันไปกระทบกับรายได้ของผู้มีอำนาจ อย่างเช่นกรณีของการเก็บสวยกลุ่มชาติพันธุ์การทำบัตรชาติพันธุ์ การ เอาชาติพันธุ์จากพม่าโดยที่ไม่มีถิ่นที่อยู่ไม่เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมายนะเข้ามาทำบัตรเรียกหัวละ 80,000 80,000 80,000 ถามว่าปีหนึ่ง2 ล้านคนเป็นเงินเท่าไหร่ครับ8 2 16 16,000 ล้านบาท เงินไปอยู่ที่ใครครับมันอยู่ตั้งแต่ระดับล่างไปจนถึงระดับบนระดับกระทรวง กินกันเป็นขบวนการนี่คือปัญหาชาตินี่คือปัญหาของประเทศ ดังนั้นวันนี้กระผมเต่านินจาจึงออกมาเรียกร้องให้รัฐบาลนี้ลงมาดูแลแก้ไขปัญหาให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนอย่างเร่งด่วนด้วยก่อนที่ประเทศชาติจะชิบหายไปมากกว่านี้อันเนื่องมาจาก มีพรรคการเมืองบางพรรคเข้าไปสนับสนุนเข้าไปล้างสมองเข้าไปส่งเสริม นะให้คนเหล่านี้แข็งกระด้างหรือกระด้างกระเดื่องต่อกฎหมายไทยและต่อไปอาจจะมีการปฏิวัติประชาชนจากคนกลุ่มนี้ก็ได้ กลุ่มชาติพันธุ์ หลายๆกลุ่ม เหตุที่เขาต้อง มีอย่างนั้นก็เพราะว่าเขาถูกรังแกอย่างนี้เขาถูกเก็บส่วยอย่างนี้ จึงอยากจะบอกไปยัง ท่านนายกรัฐมนตรีคนใหม่นะท่านเศรษฐา นะครับแล้วก็ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยคนใหม่ท่านอนุทิน นะครับ ว่าเร่งดำเนินการตรงนี้แก้ไขปัญหาให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนผมส่งเรื่องร้องเรียนไปสารพัดที่ แต่ทุกอย่างเงียบมันคืออะไร มันคืออะไรครับและแน่นอนฮะ อาทิตย์หน้าผมเต่านินจาจะเข้าไปยื่นหนังสือที่กระทรวงที่สำนักนายกรัฐมนตรี นะด้วยตนเอง และอาจจะต้องไปยื่นถวายฎีกาอีกรอบหนึ่งด้วย ไม่อย่างนั้นเนี่ยนะฮะ โจรในเครื่องแบบเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมด นะเห็นไหม ที่เราพูดเนี่ยเราไม่ได้ใส่ร้ายใคร แล้วเหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่จังหวัดนครปฐมเนี่ยนะฮะอย่างกำนันนกสั่งลูกน้องยิงนายตำรวจมือดีคนหนึ่งเนี่ย มันชัดเจนไหมล่ะครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นจึงขอฝากรัฐบาลชุดนี้เอาไว้ อย่าปล่อยให้ เรื่องเลวร้ายลุกลามไปมากกว่านี้ฝ่ายความมั่นคงตำรวจทหารกอรมน กรมการปกครองจะต้องเร่งดำเนินการมิฉะนั้นประเทศไทยชิบหายอย่างแน่นอนครับ
ฉาบด้านหน้าเลย
ค่ะ เดี๋ยวมันจะไม่สวยเนาะ
ลายต้องจับซอสระเอ็ด อดคนก็ได้นะ มันชื่อก็ได้มาบ้าน